สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เย็นแล้วนะคะ กลับมาจากเที่ยวนะวันนี้ ก็เลยขอแวะป่านิดนึงนะคะทุกคนจ๋า คิดถึงมาก เอาตะกร้ามานะคะ ลูกหนึ่ง <laughs> เข้ามาเราก็เจอเห็ดนะคะเนี่ย ดูสิ ไปเที่ยวมาสิบเกือบสิบวันนะทุกคน คิดถึงป่ามากเลย ก็ลงคลิปไปให้ดูนะ คลิปที่ถ่ายเอาไว้น่ะ โอ้ยยังไม่ได้ใส่ถุงมือ เดี๋ยววันนี้ว่าจะ ตัดขาไปเลยนะ จะได้สะอาดหน่อย เนาะ เก็บไปกินจ้ะ นี่ ดอกเล็กๆก็ยังมีอยู่นะทุกคน ก็ยังเกิด แต่ว่าคือฝนก็ไม่ตกนะ แต่อากาศมันหนาวไงเห็ดมันก็เลยออก ทุกคน เราเจอ ทรัด เคนตาเลน นี่ ว่าจะเก็บแบบสะอาดสะอาด <laughs> เอาอีกแล้ว เรามาส่องมาเซอร์เวย์ไว้นะ ถ้ามีก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เข้ามาอีกนะคะทุกคน แต่เราจะไปอีกฝั่งหนึ่ง คือฝนไม่ตกแต่ว่าอากาศมันชื้นนะ น้ำค้างมันแรงไงทุกคน อืม เห็ดมันก็เลยออก ตรงนี้มันไม่ได้เกิดเป็นแผงๆนะ ตรง มันจะมีอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้พี่ฝนจะพาไปดูอีกป่าหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ ถามว่ามีไหมมันก็มีแหละ โอ้ว้าว เพราะว่า พี่ฝนเก็บทุกปีเนาะ ก็รู้แหละว่าตรงไหนมันมี โอ้โห เธอ สงสัยต้องเอา ต้องตัดมั่งแล้วตรงเนี้ย <laughs> เก็บกองไว้ก่อน เดี๋ยวมาตัด นี่ทุกคน เราก็ไม่ได้ตัดทุกดอกหรอก โอ้โห นี่นี่นี่ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ ถ่ายรูปเผื่อจะได้ขึ้นปกกับเขามั่งเนาะ ห่างหายการเก็บเห็ดไปเป็นหลายวันเลย ก็พี่ๆก็แนะนำบอกว่าให้ถ่าย เวลาไปเที่ยวก็ถ่ายคลิปอะไรก็ได้ลงมาให้ดูบ้างอะไรเงี้ย คือ มันไม่ค่อยมีคนดูอ่ะ ก็เลยแบบว่าเราก็เลยไม่เคยทำหลายคลิปแล้วนะ แต่คนไม่ดูก็เลยไม่รู้จะลงคลิปอะไรให้ดู กับข้าวก็ทำแล้ว ไปเที่ยวก็ลงให้ดูแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยมีคนดู อืม เราพูดไม่ค่อยเก่งไง ก็เลยไม่รู้จะทำคลิปอะไร อืม เอาเอาเอา ตัดไปบ้างอันไหนที่มันแบบรกเยอะเกินไปเนาะ ไม่ค่อยรกก็ยังไม่ต้องตัดมาก เดี๋ยว เราก็ต้องเอาไป ตัดที่บ้าน เดี๋ยวถ้ามันมีเยอะอย่างเงี้ยก็ มันก็เก็บส่งเขาได้แหละ เดี๋ยวเราต้องเอา ไปให้เขาดูก่อนเป็นตัวอย่าง เพราะว่าพี่ฝน ไม่เคยเก็บเห็ดดำส่งนะคะทุกคน มีแต่ว่าลูกค้าเข้ามาสั่งอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือเลย สวยๆเนาะ ขาเหลืองดีจัง เห็นไหมเนี่ยทุกคน เราก็ไม่ได้ดู ไปตรงนู้นมีอีก เห็นไหมนะมัน มันเกิดแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแผงๆเป็นแผงอะเนาะ มันมาไว สวยสวย สีเหลืองจ้าเลย นี่ทุกคน หวังว่าจับไปคงไม่เจอพี่พี่ทากนะ อันไหนที่หญ้าเยอะก็กองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเล็ม ขาสีสวยๆ เหลืองมากเลยนะทุกคนเนาะ สวยมากจริงๆ อืมโอ้ เมื่อสองสามปีก่อนน่ะ เห็ดดำเยอะมากนะทุกคน แต่เขาโดนตัดไปไง มันก็เลย มันก็เลยหายากนิดนึงนะทุกคน นี่นี่นี่เห็นไหมคู่เหมือนน่ะ คล้ายเลย อ๋อ นี่ขึ้นเป็นกลุ่มเลยนะ นี่ สีจะต่างกันมากนะทุกคน ดูเห็นไหม ขามันต่างกัน ป่านี้มันจะมีทั้งเห็ดดำแล้วก็เห็ดเหลืองนะคะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นเห็ดเหลืองนะ นี่เราก็แยกฝั่ง มันก็ไหลมารวมกัน <laughs> ก็อยากแยกฝั่งให้ดูเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดู พี่อ้วน ขานิ่มแล้วเนี่ย <laughs> ดูเหมือนจะแข็งนะ เดี๋ยวขากลับก่อน ฮะ No I allergic. แฟนถามว่าเธอเป็นอะไร ฉันแพ้ ภูมิแพ้ขึ้นเอานี่อีกดอกหนึ่ง ไม่ได้เข้าป่าหลายวันเนาะ พอเข้ามาก็เริ่มแพ้เลย เพราะว่าไม่ได้กินยาตลอดไง เวลาเราไม่ได้เข้าป่าเราก็ไม่ได้กินเนาะ วันนี้ก็เลย จะมีอาการนิดนึง ทำไมล้มอย่างนี้ล่ะจ๊ะ นี่ทุกคนกำลังขึ้นดอกเล็กๆเล็กๆเต็มเลย เยอะมาก นี่ ดอกเล็กอยู่นะ ดูนิ้วมือกับดอกเห็ด ยังเก็บไม่ได้นะจ๊ะ ดูสิ ขึ้นเต็มเลย เล็กๆเล็กๆอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะทุกคน โอ้ยที่อื่นเขาขึ้นจนแก่แล้ว <laughs> ทางเรา ทางเราเพิ่งจะโผล่เนี่ย ดอกอย่างนี้เต็มเลยทุกคน เยอะมาก เยอะ เยอะ ดูเถอะ <laughs> แล้วมันก็แห้งๆไปแล้วก็มีเนี่ย แห้งตายไปละ ฝนมันไม่ตก โอ้ยทุกคน แล้งแทะปีนี้ แห้งแล้งแทะ ตรงนี้ก็มีขึ้นนะคะ พอเก็บได้บ้าง แต่ดอกยังไม่โตมากเท่าไหร่ ก็พอได้เก็บทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะ ดอกเล็กๆเราจะไว้ให้เขาโตก่อนนะ ยังไม่เก็บ เข้ามาดูอ่ะดีแล้วเราจะได้กะเวลาถูกว่ากี่วันเขาจะโต เราจะได้มาเก็บได้เยอะๆแหมขาสั้นซะงั้น <laughs> วันนี้เอาขากล้องสูงมานะ ก็ไม่เจอพี่อ้วนเลย วันที่ไม่ได้เอาขากล้องมาแล้วเจอพี่อ้วนก็ไม่ได้ตัดขาให้ดู เห็ดส้ม <laughs> ใบไม้นะคะทุกคน มันไม่ได้เน่านะ ใบไม้เฉยๆทุกคนดู ฉันมาเจออะไร เห็นบ่นี่ ป้าติโถ เดี๋ยวขอไล่ถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคนจ๋า สีไล่ถ่ายรูปไปกดตัดซ้ำตัดขาแน่บ่ตัดขาแน่ อันใดมันแบบว่างได้กะสิตัดไปจักหน่อยนึงแหละนะพี่น้อง ตั้งขากล้องได้อยู่ ดอกงามๆอืมบ่ชินมันบ่พี่น้อง <laughs> บ่ชินในการเก็บเห็ดตัดขามันบ่บ่ชินมันบ่ข่อยกับบ่ชินคือกันนี่ล่ะ <laughs> แฮงบ่ใส่ถุงมือแฮงบ่ชินบ่เป็นหยัง มันต้องได้หลากหลายมันบ่ บ่นี่ ตัดแน่บ่ตัดแน่บ่เป็นหยังดอก บ่นี่โอ้ยไทย ไทยทำยาก อืม ปลาเห็ดข่อยบ่แม่นธรรมดาเด้สิบอกให้เด้ เบิ่งแหน่กิ่งไม้นี่มุดเข้าไปเอา อ่า เดี๋ยวสิ มื้ออื่นก่อนมื้อนี้มาอันค่ำแล้วพี่น้องจ๋ามื้ออื่นก่อน มื้อนี้มาค่ำ กระโดดอัน ใส่ป่าเห็ดเลยมื้อนี้ลงจากรถเอาของเก็บฟ้าวมาเลย ไป ขึ้นฮอดป่าแฮง ไปเที่ยวก็สนุกคือกันล่ะพักผ่อนพี่น้องจ๋า ปีนี้ เมื่อยแฮง เห็ดเหลืองแน่เห็ดอัน ดำแน่เนาะจ้ะ งามบ่ เห็ดเหลือง เห็ดดำก็มีนะคะทุกคนแต่ว่ามันยังเก็บไม่ได้ มันยังเล็กอยู่เลย เพิ่งจะออก ดูสิเนี่ยเห็ดเหลืองนะเนี่ยเอ้ยเห็ดดำ ทรัดนี่ นี่ เห็นไหมยังเล็กอยู่มันเก็บไม่ได้ นู่น เหลืองเหลือง อันนี้มันแตก ไม่รู้อะไรไปโดนไม่รู้ จะไปกันมาท้องร้องซะงั้น สวยเนาะสีเหลือง ป่าแห้งๆก็ยังมีอยู่นี่ งามๆ พุ่น มีสายเข้าอีกแล้วโอ้ย เสียดายเห็ดดำบางกลุ่มนะทุกคนมัน แบบว่า มันแห้ง แห้งเน่าตายไปหมดเลย อ๋อกระเด็น เย็นค่ำแล้วนั่นเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ เห็ดเหลืองก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แก่แล้วนะเนี่ยเนี่ย <laughs> ดอกใหญ่ มาก ดูดิอึ๊บ อันนี้อีกปะ อืม ดู ต้องมุดกันแล้วพี่น้อง บางมุมมันก็ตั้งได้ มันเป็นป่าเตี้ยๆนะทุกคน พื้นมันไม่เสมอ แต่ละดอกคือใหญ่มาก นี่ ไม่รู้อะไรมาเตะระเนระนาดแบบ น่าจะเป็นสัตว์ป่า มันเป็นทางเดินของเขาเห็นไหม เราตัดขามาเกลี้ยงก็ช่าง <laughs> เพราะว่าเรามาเดินก้มป่าเตี้ยๆเนาะ กิ่งไม้มันก็หล่นใส่นะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า เห็ดผึ้งขาลาย ทุกคนจ๋า เดี๋ยว นี่ทุกคน เห็ดนะส่วนมากมีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ เราก็ไม่ได้มา ดูดิ บานหมดละ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมนี่ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มันติดกิ่งไม้เหรอ มันถึงได้หัก มันติดกิ่งไม้ นี่อยู่ใต้ไม้ ปึ๊บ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  อื้อหือดีนะเราไม่ถอนมา เราเห็นกิ่งไม้ก่อน ดูดิ แตกไปละ เอาไม่ได้ เสียดายเนาะดอกใหญ่ด้วย โถ โอ้ขา ดู เราได้เก็บแต่เห็ดเหลืองนะตอนนี้ ตรงนู้นอีกนู้นอีกนู้นอีก แหวกออกมามีแต่ดอกอย่างนี้ ดู นี่นี่นี่อยู่ใต้มอส มาซอยกันหื้อหญ้าเด้อพี่น้อง <laughs> มาซอยข่อยหื้อหญ้าเด้อ อู้ขาบักใหญ่หนึ่ง คุณล่ะ อือหือ คุณล่ะ ถอนมาเลย เอ้า เอ้า เออ ตื่นหมดนกฮ้อง หมาก็ตื่นเสียงนก คนก็ตื่น ใครตัวอันแฟนมาเป็นหมู่ มันค่ำแล้วแหมมื้อนี้ พุ่นน่ะ ใบไม้ก็หล่นเต็มอยู่ มองก็ยากยาก อันใดเห็ดอันใดใบไม้ก็ได้ อึบอึบอึบ พุ่นน่ะ กำลังเกิดใหม่ก็มีกำลังแห้งตายไปก็มี อากาศมันบ่แน่นอนเนาะพี่น้อง กะบ่ถูกดอก นะ แห้งไปก็มี มืดแล้วทุกคน โอ้ย ใกล้ๆมันมันมัวเนาะ หรือยังไงเนี่ย กล้องมันมัวไหมทุกคน มันค่ำแล้วสิพากันเมื่อแล้วล่ะ ก็ แวะมาเบิงจักนิดจักหน่อยพี่น้อง ให้พอหายคิดฮอดเนาะ ไปเที่ยวก็โอ้ยเห็นป่าข้างทางล่ะเห็ดเต็มอยู่พี่น้องมัน รถก็ย้ายย้ายจอดบ่ได้แหมอืม ว่าสิแกล้งแบบว่า โอ้ยเธอฉันปวดฉี่ว่าซั่น <laughs> แล่นเข้าป่าจักชั่วโมงหนึ่งนะ มันจอดบ่ได้ รถมันคันใหญ่ แบบว่า ปวดเยี่ยวกะทันหันน่ะนะ <laughs> มัน ข้างทางเนี่ยเห็ดเต็มอยู่พี่น้อง อัน หมากแดง ต้นมันน่ะแหม เต็มอยู่แต่ว่ามันนั่น อยู่ไกลโพด มันเก็บบ่ได้มองไปเที่ยวน่ะมันไกลขับรถตั้งว่า สามชั่วโมง โอ้ย อันนี้ผู้ใดมาเหยียบ <laughs> ข่อยก็ไปฮื้อ อันนี้เก็บอยู่ข้างถนน ว่าสิเฮ็ดว่าสิแกงว่าสิ อิหยังก็บ่ได้อันนี้จักมื้อพี่น้อง <laughs> ข้อยละเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้ยมีอะ มีหยังเฮ็ดหลายหลายพี่น้องเพราะว่ามัน มันบางเรื่องมันก็เว้าบ่ได้อะนะ อืม เพราะว่ามันบ่ทันได้สำเร็จ ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นซะก่อนจั่งมาอันนี้ จั่งมาเว้าให้ฟังเนาะ เออเออโอ้ย คมคมเด้หญ้าอันนี้ แหลม คือหญ้าคานี่ล่ะ ข้อยก็เอิ้นหญ้าคานี่ล่ะพี่น้อง เห็ดดำเลยบ่ได้เก็บ เดี๋ยวสิไปอีกป่าหนึ่งก่อนมื้ออื่นก่อนพี่น้องสิพาไปเบิ่ง นี่แหละพี่น้อง ได้กระตาหนึ่งพี่น้องจ้า เห็ดดำอยู่ข้างล่าง <laughs> ได้ขาลายมาดอกหนึ่งนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาตะเวนพี่น้องจ้าเอาพอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะ คือทอดปลาหลายหลายคือทอดทุกคน เมื่อใดตะกากระตาหนึ่ง <laughs> โคโค่ครับ <laughs> มืดแล้วพี่น้องค่อยเมื่อเฮือนก่อนเด้อหิวข้าวหิวน้ำแล้วล่ะ
Bye bye. Take care.
เจอกันใหม่เด้อจ้า ตามมาเด้อมื้ออื่นสิพามา